สวัสดีทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ พบกับ DJI Phantom Thailand Live นะคะ ซึ่งมาทุกวันศุกร์ค่ะสำหรับวันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เรื่องที่พิมพ์ได้ทำการเตรียมไว้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำให้หน้าของเราค่ะ มีความเรียววิ้งแล้วก็ใสขึ้นมา โดยใช้ DJI Pocket 2 ตัวนี้ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้พิมพ์ได้ทำการสอนการใช้งาน Glamour Effect ในตัว DJI OM4 ไปแล้วนะคะ จริงๆแล้วเขาใช้แอปพลิเคชันเดียวกันค่ะ ก็คือ DJI Mimo มีลูกค้าสอบถามเข้ามาว่าสามารถเปิดใช้งานฟังก์ชันดังกล่าวเนี่ยจาก Pocket 2 ได้ไหม สามารถเปิดใช้ได้ค่ะ เปิดใช้ได้ทั้งจากในสมาร์ทโฟนที่เป็นแอปพลิเคชัน DJI Mimo ซึ่งจะแตกต่างกันนิดนึง ถ้าเปิดจากตัวสมาร์ทโฟนนะคะ เราจะสามารถปรับค่าต่างๆได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนิดนึงค่ะว่า ถ้าเปิดจากสมาร์ทโฟนแล้วก็เปิดจากตัว DJI Pocket 2 โดยตรงเนี่ยต้องเข้าตรงไหนนะคะ แล้วก็แตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ บอกก่อนว่าสามารถเปิดใช้งานได้ทั้งโหมดที่เป็นวิดีโอแล้วก็โหมดการถ่ายภาพนะคะสำหรับโหมดของการถ่ายวิดีโอเนี่ยสามารถเปิดใช้งานได้ใน 1080 30 เฟรม ถ้าเกิดสูงกว่านั้นเขาจะปิดการทำงานของ Glamour Effect หรือว่า Effect ฟรุ้งฟริ้งออกไปค่ะ ไม่สามารถใช้งานได้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะคะ 1080 30 เฟรมค่ะ สังเกตดูตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวพิมพ์จะเริ่มที่โหมด photo นะคะ ไปที่ photo ค่ะสำหรับ photo เวลาเราจะเปิด Glamour Effect หรือว่า Effect ฟรุ้งฟริ้งนะคะ เข้าไปที่จุด 3 จุดด้านมุมซ้ายล่าง เราจะเจอกับ Glamour Effect ค่ะ ตอนนี้ off อยู่นะคะ เราสามารถเปิดได้ค่ะ เขาจะมีให้เลือก 3 ระดับค่ะ ซึ่งก็จะเป็นระดับไล่ลงไปตั้งแต่น้อยกลางและก็มุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งมาก เดี๋ยวพิมพ์เปิดฟรุ้งฟริ้งมากให้ดูก่อน นี่ค่ะ หน้าก็จะเนียนวิ้งวิ้งเหมือนเราใช้เอฟเฟกต์ในโทรศัพท์สมาร์ทโฟนแล้วก็ฟิลเตอร์ จะแตกต่างกับตอนแรกมาก อันนี้แบบ low แบบ low ก็จะประมาณหนึ่งนะคะ จะดูหน้านวลๆนิดหนึ่ง อันนี้พิมพ์เปิดแล้วก็เทียบให้ดูเลย ถ้าพิมพ์ปิด ก็จะประมาณนี้ ซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้แสงไฟที่ส่องหน้าพิมพ์อยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะดูสว่างใสไร้ริ้วรอยนิดหนึ่ง อันนี้เนียนมาก เอาให้เห็นเต็มๆเลย อันนี้คือเปิดหาย ไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์ 360 ช่วยค่ะ ใช้แค่ Pocket 2 เราก็สามารถถ่ายได้ อันนี้สำหรับการถ่ายรูปนะคะ ก็สามารถสั่งถ่ายภาพได้ปกติเลยค่ะ นะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ เราไปดูที่โหมดของวิดีโอบ้างค่ะ อันนี้เปิดจากสมาร์ทโฟนนะคะ โหมดวิดีโอ ต้องเป็น 1080 30 เฟรม ถ้าเกิดมากกว่านั้น อันนี้เดี๋ยวพิมพ์เปิดให้ดูนะคะ เขาก็จะขึ้นบอกว่าไม่สามารถใช้งานได้นะคะ พิมพ์กลับไป 1080 30 เฟรมก่อน อันนี้ปิดการทำงานของ Glamour Effect อยู่ เปิดก่อนค่ะ เมื่อเราเปิดเรียบร้อยแล้วเราสามารถปรับค่าเป็น auto ได้ confirm ได้ หรือต้องการปรับเองค่ะ ก็จะมีโหมดแยกมาให้ แถบตรงนี้สามารถสไลด์เลือกได้นะคะว่าต้องการปรับอะไรบ้าง มีทั้ง slim ค่ะ หน้าก็จะเรียวขึ้นมา อันนี้ปิด อันนี้เปิด หน้าเรียวขึ้นมาเยอะมาก smooth อันนี้เปิดสุดให้ดูทุกอันเลย ผิวขาว สว่างใส ดวงตา ดวงตาก็เห็นนะ นี่ขนาดใส่แว่นนะคะ ยังเห็นเลย Big Eye Brighten อันนี้ลองปรับค่าให้ดูคร่าวๆนะคะ ว่าจะเป็นยังไง อันนี้สำหรับโหมดวิดีโอ ตอนนี้เปิดนะคะ Off อันนี้สดค่ะ เห็นริ้วรอย เห็นความแตกต่าง เปิด นี่ สว่างใส สามารถถ่ายได้เหมือนปกติ นี่ สำหรับท่านที่กำลังสงสัยว่า Pocket 2 อุปกรณ์อำนวยความสะดวกในการถ่ายสาย Vlog เนี่ย จะทำให้เราสวยวิ้งได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นตัวตอบโจทย์ตัวหนึ่งเลยค่ะว่าสามารถใช้งานได้เหมือนกันนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูการเปิดใช้งานโดยใช้ Pocket 2 โดยที่ไม่ต้องผ่านตัวสมาร์ทโฟนกันค่ะ ออกจากแอปพลิเคชันเรียบร้อย เราสามารถเปิดใช้งานได้ จากตัวนี้ด้วย เวลาเราจะเปิดใช้งาน Glamour Effects นะคะ ปัดลงมา จะเป็นรูปเฟืองใช่ไหมคะ ปัดไปทางซ้าย1ครั้ง ก็จะมี Glamour Effects ค่ะ อันนี้คือการปิด เปิด ซึ่งตัวนี้เช่นกันค่ะ สามารถเปิดใช้งานได้ทั้งการถ่ายภาพแล้วก็ถ่ายวิดีโอค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แล้วก็จะสามารถใช้งานในการถ่ายได้ปกติแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นวิธีการเข้าใช้งานฟังก์ชัน Glamour Effect นะคะ ง่ายๆและหวังว่าสาวๆทุกท่านจะทำตามกันได้ เวลาไปถ่าย Vlog หรือว่าถ่ายเก็บภาพความประทับใจ จะได้ไม่ต้องมาแต่งเยอะในโปรแกรมตัดต่อหรือว่าโปรแกรมแต่งภาพ ไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์เรื่อยๆค่ะ สามารถเห็นได้เลยว่าเราสวยอยู่หรือเปล่านะ ขนาดนั้นอาจจะดูหลอกลวงนิดนึงนะคะว่าสิวหายหน้าใส bright มากเลยค่ะ แต่ว่าก็เป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขและก็สบายใจกับการถ่ายภาพและวิดีโอค่ะ สำหรับวันนี้พิมพ์และ DJI Phantom Thailand ที่มาดึกไปนิดนึง ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันอีกครั้งในศุกร์หน้า หวังว่าอินเทอร์เน็ตคงไม่มีปัญหาอีกนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ